ต้องบอกว่าอีกแล้วเหรอ คือเมื่อคืนนี้มันมีเหตุการณ์คุณผู้ชม เรือโป๊ะอ่ะข้ามฟากอ่ะมันล่มฮะที่นนทบุรี
ค่ะ อืม
แต่ปรากฏว่าสาเหตุที่ล่มคุณพีฮะ
ค่ะ
วัยรุ่นเนี่ยทะเลาะวิวาทกัน
คือตีกันบนเรือเนี่ยนะ
ตีกันบนเรือข้ามฟากคุณผู้ชมแล้วเรือมันก็ล่ม
โอ้โฮ
ในข่าวเนี่ยอ่านดูคุณผู้ชมสิบลุมหนึ่งโอ้โหแมนมากนะครับ
ค่ะ
และทีนี้มันมีวินาทีที่เกิดเหตุมีภาพเนี่ยจับได้คุณผู้ชมไปดูกันก่อนฮะ
ค่ะ
ไม่ พี่ห้ามไปนะ
เนี่ยมันท้อหมดแล้ว ไม่เห็นแล้ว เรือจมเลย
เหตุการณ์นี้ช่วงห้าทุ่มกว่าๆของเมื่อคืนนะครับ อาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงรับแจ้งเหตุมีเรือข้ามฟากเนี่ยล่มในแม่น้ำเจ้าพระยา ที่หน้าท่าเรือวัดสนามเหนือ ก็เดินทางไปตรวจสอบไปช่วยเหลือ จุดเกิดเหตุบริเวณหน้าโป๊ะท่าเรือ พบเรือยนต์โดยสารขนาดบรรทุก สิบห้า คน จมอยู่ในน้ำมีเพียงบางส่วนของเรือเนี่ยโผล่พ้นน้ำมาให้เห็นเท่านั้น เบื้องต้นทราบว่าเรือลำดังกล่าวเป็นเรือยนต์ขนาดเล็กของร้านอาหารแห่งหนึ่งบนเกาะเกร็ดนนทบุรีใช้บริการรับส่งผู้โดยสารข้ามฟากมายังฝั่งปากเกร็ดจากการสอบถามนายเอกคนขับเรือ บอกว่ารับผู้โดยสารจากร้านอาหารบนเกาะเกร็ดวิ่งมาส่งที่ท่าเรือวัดสนามเหนือ ภายในเรือเนี่ยมีผู้โดยสาร สิบเอ็ด คนนะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่มาด้วยกัน สิบ คน แล้วอีกหนึ่งคนเป็นผู้โดยสารมาเที่ยวเองเพียงคนเดียว มีเรือเนี่ยวิ่งมาถึงท่าเรือวัดสนามเหนือ นายเอกก็กระโดดขึ้นโป๊ะเพื่อผูกเรือให้ผู้โดยสารขึ้นปรากฏว่าในระหว่างนั้นนะกลุ่มผู้โดยสารที่มาด้วยกัน สิบ คนน่ะเกิดมีปากเสียงแล้วก็ฉุดกระชากกับชายที่มาคนเดียวจนทำให้เรือมันเอียงแล้วน้ำเนี่ยมันก็เริ่มไหลเข้าเรือ กลุ่มผู้โดยสารในเรือทั้งหมดจึงหยุดทะเลาะกันแล้วก็รีบกระโดดหนีตายขึ้นมาบนโป๊ะส่วนเรือก็เอียงและเอียงและแล้วมันก็จมน้ำสาเหตุที่ทะเลาะกันไม่รู้มาจากเรื่องอะไรแต่เคราะห์ดีที่ไม่ทะเลาะกันกลางน้ำนะฮะเพราะว่ามันอยู่ริมฝั่งก็
ค่ะ
ว่ายกลับเข้ามาได้ใช่ไหมไม่งั้นอาจจะมีโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นฮะ
มันนั่งเรือมาขึ้นท่าพี่
ไม่เขามากี่คน
เขาไอมีกลุ่มหนึ่งคนหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งสิบคน
อ๋อแล้วเรื่องราวเป็นไง
แล้วผมก็จอดเรือเอาคนขึ้น
อ่า
พอคนขึ้นปุ๊บ แล้วอยู่ดีผมผูกเชือกเรือให้คนขึ้น
อ่า
มันก็กระทึกมาในเรือผมไม่รู้แล้วเรือมันเอียงข้างฝั่งหนึ่งเรือก็เลยจมใหม่
ด้วยสาเหตุอะไรเราไม่รู้
แต่ไม่รู้ครับเรื่องนั้นเราไม่รู้เลยสาเหตุจากอะไร
อืมเขาลุมเรือก็เลยเอียง
ใช่ครับแล้วเรือก็เลยเอียงแล้วก็
แล้วหลังจากนั้นเขาก่อเหตุเขาขึ้นจากน้ำลงจมน้ำกันไหม
ไม่จมครับพี่ ทุกคนก็ขึ้นได้หมดครับ
อ๋อ
ไม่มีใครจมน้ำสักคน
อ๋อแต่เรือเรือมันค่อยๆเอียงมาที่หลัง
แต่เรือเรือก็ค่อยจมลงไป
อืม
ล่าสุดทางเจ้าของเรือเนี่ยทำการกู้เรือขึ้นมาจากน้ำสำเร็จแล้วนะฮะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาทีนี้ผู้สื่อข่าวได้ไปพบกับนายตุ้ยเจ้าของร้านกาแฟในเกาะเกร็ดที่อยู่ตรงข้ามกับท่าเรือเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วมีเพื่อนเนี่ยถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้ได้เอาข้อมูลมาบอกว่าตอนที่เกิดเหตุอ่ะนั่งเล่นอยู่ในร้านกับเพื่อนเห็นเรือลำที่เกิดเหตุแล่นผ่านมาจะจอดที่ท่าเรือวัดสนามเหนือ ได้ยินเสียงคนในเรือเนี่ยโวยวายโวยวายเหมือนทะเลาะกันอ่ะจากนั้นก็เห็นเรือเนี่ยมันจมลงไปแล้วนะฮะแล้วก็มีคนลอยน้ำอยู่ได้ยินเสียงตะโกนบอกว่ายิงแม่งเลยอย่าให้มันขึ้นโอ้โห คุณตุ้ยเลยตะโกนบอกนะฮะอย่ามีเรื่องกันให้คุยกันดีๆจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นก็พากันแยกย้ายแล้วก็มีพลเมืองดีเนี่ยโดดน้ำลงไปช่วยลอยคอขึ้นมาจนสำเร็จทุกคนปลอดภัยฮะ
เหมือนแบบมีเรื่องกันในเรือก็
อืม
ตีกันต่อยกันแล้วเรือมันเอียงเอียงเอียงมาก็เลยแล้วก็ล่มแล้วก็ส่วนหนึ่งขึ้นไม่ได้ก่อนอะไรเงี้ยครับ
ฮะ อืม อืม
ตรงนั้นนะตรงตรงที่เรือจอดนะ
แล้ว ครับแล้วมีคนจมอยู่ในน้ำด้วยไหม
มีมีมีคนหนึ่งครับมีอยู่คนหนึ่งแค่มีอยู่คนหนึ่งครับเขาโดดลงมาช่วยอีกคนหนึ่งมั้ง
อืม
แล้วเรือพอดีเรือมันจมไปแล้วครับ
อืมแล้วมันมีขู่ยังไงบ้างนะ
เรือมันจม ยิงแม่งเลยอะไรตีให้ตายอะไรทุกอย่างนะ
อืม
อยู่แถวนั้นนะ
พี่ได้ยินก็เลยตะโกน
ทุกผมก็เลยเฮ้ยจะทำเอาไว้เหรอปล่อยช่วยดูแล้วก็แต่ว่าดูดูดูคนที่จมลอยน้ำก่อนช่วยคนลอยน้ำก่อนอะไรเงี้ยเพราะน้ำมันแรงด้วย
อืม
เขาตกไปในน้ำแล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็ไปบอกยิงแม่งเลยอย่าให้มันขึ้นมาอย่างเงี้ยด้านพี่อ้อยเจ้าของร้านออมบุญร้านปล่อยนกปล่อยปลาแถวนั้นนะฮะเล่าว่าเมื่อเช้านี้ตนมาที่ร้านเนี่ยพบว่าเก้าอี้ถังน้ำเนี่ยแตกกระจัดกระจายเกลื่อนเต็มพื้นนอกจากนี้เสาเหล็กที่ร้านเนี่ยก็เอียงนะฮะ ถึงมาทราบว่ามีกลุ่มคนเนี่ยมาทำร้ายกันที่หน้าร้านของตัวเองเพราะมีเพื่อนวินจักรยานยนต์ได้ยินเสียงทะเลาะกันสำหรับจุดเกิดเหตุแถวนี้โอ้โหมีเรื่องกันบ่อยเพราะวัยรุ่นเนี่ยชอบมามั่วสุมกันแต่เหตุที่เกิดขึ้นทราบว่ามีการทำร้ายกันมาจากบนเรือก่อนขึ้นฝั่งก็อยากให้ตำรวจเนี่ยช่วยตามผู้ก่อเหตุมารับผิดชอบค่าเสียหายด้วยฮะ
ปกติอยู่แล้วแต่ตัวเนี้ย
ครับ อ่า
เป๋
อืม
เป๋แบบหักไปทางด้านโน้น
พักไปด้านโน้นอืม
อ่าหักไปด้านโน้น เสร็จแล้วกระป๋องโต๊ะเก้าอี้น่ะฟาดเก้าอี้น่ะคืออยู่ด้านนี้
อืม อ่า
ปกติอยู่แล้วแต่เมื่อเช้าเนี่ยคืออยู่อย่างเงี้ย
ครับ อืม
อยู่อย่างเงี้ย
ครับ
กระป๋องคืออยู่อย่างเงี้ย
ครับ
แต่เราก็เออไม่ได้สังเกตเพราะมันมืด
อืม
ก็จับตั้งเสีย
อืม
มานั่งนึกเขาเอ๊ะทำไมเก้าอี้ยังไงเก้าอี้ล้มกระป๋องอยู่นี้แล้วมาดูอ้าว แตก
กระป๋องแตก
ก็ยังว่าอุ้ย กลุ่มวัยรุ่นอะไรหนักหนาที่เขามานั่งตรงนี้กันไหมที่ริมเขื่อนกันไหม
อืม
วัยรุ่นที่เขามาตีกันไหมอะไรกันไหมประมาณนั้น
อืมลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยไหมพี่อ้อย
หมายถึง
ที่ต่อยชกต่อยกันอะไรอย่างเงี้ย
บ่อย
บ่อยมากนะ
บ่อยมากบ่อยมาก
นอกจากจากกลุ่มพวกอย่างนี้แล้วยังมีวัยรุ่นที่มาเดินกันกลางคืนนะ
ถูกต้องค่ะ
จับเงินได้แล้วก็เอาเงินมาซื้อกระแป๋งใช้เขาด้วยนะทีมข่าวตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่าหลังเกิดเหตุยังไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งความนะฮะอย่างไรก็ตามตำรวจจะจัดสายตรวจคอยกวดขันดูแลป้องปรามเหตุวัยรุ่นตีกันไม่ให้ชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนต่อไปนะครับ
อืมต้องบอกว่าดีไม่ตายนะคุณผู้ชมนะคือตีกันบนเรือจนเรือร่ม แล้วโชคดีที่มันเกิดใกล้กับ
ใกล้ฝั่งอะ
ท่าเทียบเรือก็เลยสามารถที่จะขึ้นฝั่งกันได้ทีนี้มันก็ต้องมีสาเหตุสิอยู่ดีๆใครมันจะมาตีกันบนเรือคุณผู้ชมค่ะมาดูสาเหตุกันวันนี้ค่ะ คุณชิดซึ่งเป็นเจ้าของร้านคราฟต์เบียร์ที่กลุ่มวัยรุ่นสิบคนไปนั่งดื่มกินกัน แล้วก็ในหนุ่ม เป็นหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่ตะลุมบอลกับคู่กรณีทราบต่อมาว่าหนุ่มเนี่ยเป็นเด็กท้ายเรือลำดังกล่าว เข้าให้ปากคำกับชุดสืบสวนสภ.ปากเกร็ดไม่อนุญาตให้สื่อเนี่ยฟังนะคะเนื่องจากเป็นการเจรจากันสองฝ่าย ภายหลังตัวของคุณชิดเจ้าของร้านบอกว่ามันเป็นเรื่องสุดวิสัยที่กระทบกระทั่งกันไม่ติดใจเอาความกับฝั่งของกลุ่มวัยรุ่น ไม่เรียกค่าเสียหายจากการกู้เรือด้วย คือเรือมันจมน้ำใช่ไหม
อืม
มันก็พังคุณผู้ชมพอพังเสร็จก็ต้องซ่อมเพราะเขาก็ต้องทำมาหากินต่อ
ครับ
เพราะร้านมันเป็นลักษณะของการข้ามฝั่งอะ ลูกค้าจะข้ามไปก็ต้องนั่งเรือแต่ไม่เป็นไรอะช่างมันมันเป็นเหตุสุดวิสัย ตัวของ ในหนุ่มเนี่ยนะคะเขาบอกว่าคือเมื่อวานเนี่ยเขาก็ไปเที่ยวดื่มกินที่ร้านกับเพื่อนรวมๆแล้วสิบคน ขากลับค่ะขึ้นเรือบริการรับส่งผู้โดยสารของร้านนั่นแหละ ก็จะมีคนขับเรือกับเด็กท้ายเข้ามารับกลุ่มของพวกตน พอเห็นว่ามีคนลงเรือมากกว่าจำนวนที่ระบุไว้หนุ่มก็เลยทักคนขับเรือบอกเฮ้ยพี่มันจะเกิดอันตรายไหม เพราะโอเคอะเรือบอกว่าขึ้นได้สิบคน
อืม
แล้วมีคนลงมาสิบห้าคนอย่างเงี้ยเขาก็กลัวว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะจมน้ำจมท่านะ
อืม
เรือจะรับน้ำหนักไหวหรือเปล่าก็ทักไปปรากฏว่าเด็กท้ายเรือไม่พอใจ ตะโกนสวนขึ้นมาในลักษณะบอกว่าอย่ารู้ดี ไม่พอใจก็ไม่ต้องขึ้นเรือมา
อ้าว
เอา พูดอย่างนี้หนุ่มบอกติดใจดิมาพูดอย่างนี้ได้ยังไงขึ้นสิอันนี้เป็นห่วงนะ
ขึ้นเลย ฮะ
ความปลอดภัยของตัวเองและผู้โดยสารคนอื่น พอใกล้ถึงฝั่งหนุ่มบอกติดใจ ไปกับเพื่อนอีกคนนึง ย้อนไปถามเด็กท้ายเรือที่พูดจาไม่ดี กระทั่งมีการชกต่อยกันแล้วเรือก็พลิกจมน้ำ แต่หนุ่มกับเพื่อนสามารถกระโดดขึ้นมาได้ทัน เด็กท้ายเรือกระโดดลงน้ำค่ะคนขับเรือก็เลยกระโดดไปช่วยแล้วก็พาขึ้นฝั่ง ก็คือไม่มีใครเป็นอะไรมีแต่เรือที่ได้รับความเสียหาย หลังสองฝ่ายเจรจาไกล่เกลี่ยก็เข้าอกเข้าใจกันแล้วนะคะตำรวจเปรียบเทียบปรับในหนุ่มกับเพื่อนที่ร่วมกันก่อเหตุคนละสี่ร้อยบาทแล้วก็ปล่อยตัวไป
แล้วคือเมื่อกี้ชาวบ้านก็บอกว่าไอ้จุดที่เกิดเหตุเนี่ยชอบมีวัยรุ่นมามั่วสุมกันใช่ไหม
อืม ค่ะ
ตำรวจก็ต้องไปตรวจไปปราบปรามตรงนั้นนะฮะเพราะบอกว่าทะเลาะกันบ่อยด้วยตรงนั้น่
ใช
นะฮะโอ้โหนี่เหตุการณ์ครั้งนี้คุณผู้ชมถือว่าปลอดภัยนะครับ
อืม